มาทำความรู้จักนะครับ กับข้อต่อของท่อโครงสร้างสารพัดประโยชน์ของเรานะครับ ว่าแต่ละแบบแต่ละชนิดเนี่ย มีอะไรกันบ้างนะครับ ใช้อย่างไรประกอบกันอย่างไรเรานะครับ ยังคงนี่ครับหมุนได้ครับ นอกจากหมุนแล้วนะครับ ยังสามารถสไลด์ขึ้นลงได้อีกนะครับ ประกอบเสร็จแล้วนะครับ เอาไปตั้งกับพื้นนะครับ นอกจากพื้นแล้วนะครับ ก็ยังเอาไปใช้กับผนังได้เช่นกันนะครับ อันนี้ก็จะเรียกว่า Insert Nut นะครับ Insert Nut เราสามารถ เอาไปต่อเป็นล้อครับ ไปใส่กับเป็นล้อเป็นคลัสเตอร์นะครับ ใช้งานนะครับ หรือจะเอาไปต่อเป็นเขาเรียกขาฉิ่งนะครับ หรือ stabilizer ก็สามารถเขาเรียกว่า Rubber Foot Cap นะครับ นี่ครับ เอาไปใส่ไว้ข้างนอกนะครับ สามารถเอาไปวางกับพื้นได้นะครับ เราก็มีตัวนี้ครับ เขาเรียกว่า Inner Cap นะครับ สามารถสวมอัดเข้าไปในนี้ได้เลยนะครับ DIY ของใช้ในบ้านโดยโครงสร้างจากท่อ ทำโครงสร้างได้ด้วยตัวของคุณเองไม่ต้องเชื่อม ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ช่อง DIY กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับ DIY ของใช้ในบ้านโดยโครงสร้างจากท่อกันอีกแล้วนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ เราก็ยัง ว่ากันด้วยเรื่องข้อต่อท่อนะครับ ของท่อโครงสร้างสารพัดประโยชน์นะครับ มาในครั้งนี้ก็เป็น EP ที่ 4 แล้วนะครับ
Wow!
เห็นไหมครับว่า ข้อต่อท่อนะครับ มีให้เราเลือกใช้งานหลากหลายมากมายนะครับ เราสามารถ ออกแบบนำข้อต่อไปใช้กับงานได้ค่อนข้างมากหลากหลายนะครับ สำหรับใครนะครับที่เพิ่งเข้ามาชมในวันนี้นะครับ ก็ลองหากลับไปนะครับ ย้อนลองไปดูในช่องของผมนะครับ ไปดูว่าใน 3 EP แรกเนี่ย ที่ผมพูดเรื่องข้อต่อท่อนะครับ มีอะไรกันบ้างนะครับ ลองไปดูนะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้มีใครคิดออกหรือยังนะครับ ว่าข้อต่อท่อที่ ผมได้พูดไปนะครับ สามารถเอาไปทำอะไรเป็นบ้างนะครับ ถ้าใครคิดออกแล้วนะครับ หรือว่าได้ลงมือทำไปแล้วนะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับ
Okay.
สำหรับวันนี้นะครับ เราจะพูดถึง ข้อต่อท่อประเภทไหนนะครับ ก็ ลองกันดูนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะพูดถึงข้อต่อในอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่มีความสำคัญนะครับ ข้อต่อในกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มที่เมื่อประกอบเข้าไปแล้วนะครับ ยังสามารถเคลื่อนที่ได้ครับ ก็คือยังสามารถหมุนได้หรือสามารถสไลด์ตัวได้นะครับ เพื่อให้เห็นภาพได้ชัดเจนนะครับ ผมจะขออนุญาตประกอบ ข้อต่อร่วมแบบหนึ่งทาง เข้าไว้นะครับ เพื่อให้เห็น ว่าข้อต่อตัวนี้ มันจะคงที่ไว้นะครับมันจะยังคงที่อยู่นะครับ แต่เมื่อเราประกอบข้อต่อในกลุ่มที่เคลื่อนที่ได้นะครับเราก็จะ สามารถเห็นภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับข้อต่อในกลุ่มที่ เมื่อประกอบแล้วยังสามารถเคลื่อนที่ได้นะครับก็มีหลายแบบด้วยกันนะครับแต่วันนี้ ผมจะ หยิบมาพูดเพียง2แบบนะครับ สำหรับไฮไลท์สำคัญของ ข้อต่อท่อในกลุ่มนี้นะครับก็คือเจ้า ตัวบูช สีขาวนี้นะครับ ซึ่ง ตัวบูชสีขาวนี้นะครับ มันจะ มาใส่อยู่กับ ท่อครับ แล้วนำข้อต่อของเรามารัดบน ตัว บูชสีขาวนี้นะครับ ก็จะทำให้ ยังคงสามารถเคลื่อนที่ได้นะครับ มาดูแกนหมุนแบบทางเดียวก่อนนะครับ หน้าตาของมันก็จะคล้ายๆกับ ข้อต่อท่อแบบ ทางเดียวนะครับ นี่จะคล้ายๆกันเลยนะครับ เพียงแต่ การล็อกนะครับตัวนี้จะใหญ่กว่าเล็กน้อยนะครับเพื่อที่จะไปใส่กับเจ้าตัวบุชนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นการประกอบของเรานะครับเราก็จะต้องประกอบให้เข้ากับตัวบุชนะครับ โดยที่เขาจะมี ร่องอยู่นะครับหรือมีคีย์อยู่นั่นเอง ใส่เข้าไป ครับ ก็เอาโบกับนัทมาใส่นะครับ ก็จะเหมือนการต่อข้อต่อ แบบการต่อร่วมทางเดียวนะครับ คล้ายกันเลย นี่นะครับ ท่อที่มาต่อร่วมของเราแน่นแล้วนะครับไม่สามารถขยับได้แล้วนะครับแต่เรานะครับยังคงนี่ครับหมุนได้ครับ เห็นไหมครับ เรายังคงสามารถหมุนได้ครับ ก็คือ ตัว ล็อกนี้ไปล็อกกับตัวบูชสีขาวนะครับตัวบูชสีขาว จะฟรีกับท่อแกนนะครับที่เรามาต่อนะครับนอกจากหมุนแล้วนะครับยังสามารถสไลด์ขึ้นลงได้อีกนะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นแบบแรกนะครับที่ เราจะเอามาใช้งานนะครับ อีกแบบหนึ่งครับ ก็จะคล้ายกับตัวต่อเสริมแรงเลยนะครับ นี่ครับ เราต้องใส่ ตัวบูทสีขาวเข้าไป2อัน2อัน นี่อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่ โบเข้าไป สำหรับข้อต่อแบบนี้นะครับ ก็จะมีบูชอยู่2ตำแหน่งนะครับ นั่นหมายความว่าเราสามารถทำให้ มีจุดหมุนเกิดขึ้นที่2ตำแหน่งนะครับคือตำแหน่งที่แกนนี้นะครับสามารถหมุนได้นะครับที่ตำแหน่งนี้แล้วก็ยังคงสามารถหมุนได้ที่ตรงนี้เหมือนกันนะครับ นอกจากหมุนแล้วนะครับก็เช่นเดิมนะครับก็คือสามารถสไลด์ได้ด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็น ข้อต่อนะครับในกลุ่มที่เมื่อใส่แล้วนะครับสามารถ หมุนได้นะครับสามารถสไลด์ตัวได้นะครับอย่างที่บอกนะครับ จริงๆแล้วมีข้อต่อประเภทนี้อยู่หลายแบบนะครับแต่ผมก็ได้หยิบยก มาให้ชมกัน2แบบนะครับ สำหรับการใช้ประโยชน์จากข้อต่อลักษณะนี้นะครับอย่างแรกที่เราจะเห็นกันเลยนะครับก็อย่างเช่นเราจะสามารถนำเอาข้อต่อแบบนี้ไปใช้เป็น ลักษณะคล้ายๆกับบานพับนะครับ เหมือนกับการนำไปประกอบเป็นประตูอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้นนะครับหรือเราอาจจะเอาไปใช้งานในลักษณะการสไลด์นะครับการยืดระยะ ก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะครับ ครับนอกเหนือจาก ข้อต่อท่อนะครับที่ผมได้พูดมานะครับตั้งแต่ EP 1 2 3 นะครับ รวมถึง EP นี้ด้วยนะครับ ข้อต่อมีหลากหลายชนิดให้เราเลือกใช้นะครับนอกเหนือจากข้อต่อแล้วนะครับ เรายังมีที่เรียกว่าเป็น accessory นะครับหรืออุปกรณ์ประกอบที่จะสามารถเอาไปใช้งานอื่นๆได้อีกเยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาเริ่มกันเลยนะครับ accessory ของเรามีอะไรกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ให้ดูตัวนี้กันเลยนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นตัวประกบท่อนะครับเมื่อประกบเสร็จแล้วนะครับเราก็สามารถเอาไปยึดติดกับพื้นนี่อย่างนี้นะครับ ไปยึดติดกับผนังนะครับ ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมลองประกอบให้ดูครับ ไปมา นี่ครับ นะครับประกอบเสร็จแล้วนะครับเอาไปตั้งกับพื้นนะครับ สามารถ เจาะกับพื้นยึดนะครับ ด้วยพุกนะครับหรือเอาสกรูอัดเข้าไปเลยก็ได้นะครับนี่นอกจากพื้นแล้วนะครับก็ยังเอาไปใช้กับผนังได้เช่นกันนะครับนี่ก็เป็นอ c เซสซอรี่ตัวแรกที่เราพูดถึงนะครับ อ้าวตัวต่อมาครับนี่ เรามาว่ากันด้วย ตัวประกบประเภทนี้นะครับ เมื่อเราประกบเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับเมื่อเราประกบเสร็จแล้วนะครับ เราสามารถติดกับแผ่นไม้กระดานก็ได้นะครับอันนี้จะแตกต่างกับ ชุดนี้เล็กน้อยนะครับก็คือชุดนี้จะต่อกับปลายท่อนะครับส่วนชิ้นนี้จะเป็นการต่อกลางท่อนะครับที่ผมเคยใช้งานมาก็เอาไปต่อกับ ตัวไม้กระดานนะครับเอาไปวางเป็นชั้นวางของนะครับนี่เป็นต้นนะครับ นี่ครับ ยังไม่หมดครับ accessory เรายังมีอีกนะครับ เอาไปเชื่อมต่อกับพื้นนะครับ อันนี้ครับ อันนี้จะเรียกว่า Insert Nut นะครับ Insert Nut นะครับ เอาไปใช้ทำอะไรครับก็คือ เราสามารถนำไปตอกนะครับอัดเข้าไปในท่อครับ ตัว Insert Nut เนี่ยก็เข้าไป เบ่งแล้วก็ไปล็อกอยู่กับท่อนะครับ เราก็สามารถเอาไป ต่อเชื่อมนะครับโดยด้านในเนี่ยครับจะเป็นเกลียวนะครับด้านในจะเป็นเกลียว จริง ตามที่ผู้ผลิตเขามีนะครับก็จะมีเกลียวหลายประเภทหลายแบบด้วยกันนะครับเราสามารถ เอาไปต่อเป็นล้อครับไปใส่กับเป็นล้อเป็น caster นะครับใช้งานนะครับหรือจะเอาไปต่อเป็นเขาเรียกขาฉิ่งนะครับหรือ stabilizer ก็สามารถทำได้นะครับอันนี้ ต่อเข้าไปแล้วเบ่งเมื่อมันเบ่งออกแล้วไม่สามารถเอาออกได้นะครับนี่ผมจะไม่ต่อเข้าไปให้ดูนะครับ เพราะว่าพอต่อเข้าไปแล้วค่อนข้างแน่นครับแข็งแรงนะครับสามารถรับหนักได้นะครับ ยังไม่หมดแหละ <laughs> ยังไม่หมดนะครับ accessory ของท่อเขามีค่อนข้างเยอะนะครับที่ผมเอามาใช้งานนะครับเรามาดูครับ ถ้าสมมุติเราต้องการเอาไปทำเป็นโต๊ะเป็นชั้นวางของเป็น อะไรก็แต่นะครับ แล้วต้องการที่จะให้วางกับพื้นนะครับ ถ้าเราเอาตัวนี้ไปวางกับพื้นเลยนะครับ ตัวท่อที่เป็นโลหะก็ยังมีความคมอยู่นะครับ อาจจะไปขูดขีดทำให้พื้นเราเป็นรอยได้นะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็ทำมาครับ เขาก็เรียกว่า Rubber Foot Cap นะครับ ไอ้เจ้า Rubber Foot Cap นี่ก็ นี่ครับ เอาไปใส่ไว้ข้างนอกนะครับ สามารถเอาไปวางกับพื้นได้นะครับ เอาไปวางกับพื้น นะครับ ป้องกันไม่ให้ท่อไปขูดขีดกับพื้นได้นะครับ สำหรับไอตัว Rubber Foot Cap นี่นะครับเขาก็สร้างมาเพื่อท่อชิ้นนี้โดยเฉพาะนะครับ ไม่สามารถไปหาตามโฮมโปรได้นะครับ เพราะว่าตัว ท่อนะครับมี เส้นผ่าศูนย์กลางด้านนอกที่ 28 มิลนะครับ ไม่ตรงกับมาตรฐานของ ท่อทั่วไปนะครับ ที่จะเป็น 1 นิ้วนะครับ 1 นิ้วกับอีก 1 หุนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ก็ต้องใช้เฉพาะของเขาไปนะครับ ลักษณะนี้นะครับ เช่นกันครับ อันนี้ เอาไปวางไว้สำหรับข้างด้านล่างนะครับ ด้านบนก็มีเช่นกันนะครับ หรือว่าถ้าเราต้องการที่จะเพิ่มความสวยงามนะครับ เมื่อเราประกอบเสร็จแล้วนะครับ มีช่องโหว่ของท่อนี้นะครับ เราก็มีตัวนี้ครับ เขาเรียกว่า Inner Cap นะครับ เป็นพลาสติกนะครับ สามารถสวมอัดเข้าไปในนี้ได้เลยนะครับ สามารถสวมอัดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ ทำให้ ท่อตัวนี้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นครับ อันนี้ผมก็จะไม่ขอสวมอัดเข้าไปนะครับ เพราะว่าถ้าสวมไปแล้วก็ เอาออกมาก็ไม่ใช่สภาพเดิมนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ผมได้พูดไป สำหรับข้อต่อท่อในกลุ่มของ ข้อต่อที่เมื่อประกอบแล้วยังสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระนะครับ แล้วก็กลุ่มของ accessory สำหรับการใช้งาน กับข้อต่อท่อและท่อชนิดนี้ไปนะครับ ที่ผมพูดไปทั้งหมดตั้งแต่ EP 1 2 3 และ EP สุดท้ายคือ EP นี้นะครับ เรื่องข้อต่อท่อ พอที่จะสามารถทำให้ทุกคนนี่มั่นใจและนำเอาท่อและข้อต่อตัวนี้ไปออกแบบเป็นโครงสร้างไหมครับ ก็ต้องขอบอกนะครับว่าที่พูดมาทั้งหมดนะครับ ก็ยัง ไม่หมดซะทีเดียวนะครับ ผู้ผลิตนะครับยังมีผลิตนะครับ ข้อต่อท่อแบบอื่นๆอีกพอสมควรเลยนะครับ แต่ที่ผมพูดมาทั้งหมดในวันนี้ก็เท่าที่ ผมเห็นว่ามันมีความสำคัญและสามารถนำไปใช้งานได้นะครับ ก็เช่นเคยนะครับสำหรับใครก็ตามที่ ดูแล้วมีคำถามอะไรนะครับ อยากจะรู้ว่า ข้อต่อประเภทนี้เป็นยังไงนะครับ อยากให้เราประกอบจุดไหนให้ดูใหม่นะครับ อยากเห็นว่าเมื่อประกอบแบบนี้แล้วจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก็ คอมเมนต์บอกเรากันมาได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาบอกกันนะครับว่า ข้อต่อแต่ละประเภทประกอบกันยังไงนะครับ ตอนนี้เราก็มั่นใจแล้วนะครับว่าท่อมีความแข็งแรงเพียงพอ ข้อต่อมีความหลากหลายนะครับ สามารถที่จะนำไปออกแบบเป็นโครงสร้างต่างๆได้นะครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าเราจะนำท่อและข้อต่อนะครับ ไปออกแบบเป็นอะไรนะครับ หากใครมีไอเดียอะไรสนุกๆนะครับ อยากให้เราลองต่อท่อเป็นอะไรนะครับ ก็ลองคอมเมนต์บอกกันมานะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมคลิปกันมาจนจบนะครับ อันนี้ก็เป็น EP สุดท้ายสำหรับเรื่องของข้อต่อตัวนี้แล้วนะครับ ยังไงแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตาม และกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ